BOONIE CUBS 2
ตอนบาบูกลับมาแล้ว
บาบูเป็นเพื่อนรักของติกกี้ซึ่งอยู่อีกโรงเรียนหนึ่ง ติกกี้คิดถึงบาบูก็เลยเขียนหากันเสมอ
ติ๊กกี้
ฮะ จดหมายเรียบร้อยแล้วล่ะนี่ไง
ไปนะ
ฮะ ช่วยบอกบาบูให้ตอบกลับมาเร็วๆนะ
ติ๊กกี้มีจดหมายมา
ฮะ <laughs> ฮะ เย้บาบูกำลังจะกลับมาแล้ว
นายพูดจริงเหรอ
บาบูจะกลับมาแล้วเหรอ โอ้เจ๋งไปเลยสิเขาจะกลับมาเมื่อไหร่เร็วๆนี้หรือเปล่า
เขาว่าไงมั่งอะ
บาบูบอกว่าอีก13 วันเขาจะกลับมาแล้ว
โอ้เยี่ยมไป
งั้นก็เยี่ยมเลย
เยี่ยม
เลย
อ่ะ
เลย
1 2 3 13ไม่นานเลยนะ
อ๋อมาเถอะเราไปบอกทุกคนกันบาบูจะกลับมาแล้วไป
เจ้าชายติ๊กกี้สบายดีหรือเปล่ายังจำผีเสื้อตัวนั้นได้ไหม
จำผีเสื้อตัวนั้นได้ไหม
<laughs>
เราปลูกและรดน้ำต้นไม้ในสวนด้วยกันและเราก็วาดรูปด้วยกัน
ฉันจะวาดรูปเราสองคนนะ
เจ้าชายติ๊กกี้เก่งที่สุดเลย เอ๊ะ นี่น่าจะใหญ่กว่านี้นะ
ฮะแบบนี้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
<laughs>
ฉันคิดถึงนายจังเลย
บาบูเป็นเพื่อนรักตลอดกาลฉันต้องทำอะไรสักอย่างรู้แล้วล่ะฉันจะหาของขวัญให้เขา ฮะ ผีเสื้อหายไปไหนหมดนะ ฮะ ไม่แน่แต่ฉันปลอมตัวแล้วแอบไปอยู่ในดงดอกไม้ <laughs> ฮะ เอาดอกนี้แหละ ทางนั้น ลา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 ตรงนี้ดอกไม้เยอะแยะเลยแอบตรงนี้แหละ ผีเสื้อน้อยมาเร็วเข้า ฮะ นี่ไปนะไม่มีใครต้องการสักหน่อย ไปไปให้พ้น นี่ไปสิ ฉันจะอยู่คอยผีเสื้อตรงนี้ ผีเสื้อน้อย เฮ้ยผีเสื้อน้อยอยู่ไหนนะฉันจะไม่อยู่แล้ว ฮะ ฮะ นี่ เสร็จฉันละ หา แค่ผีเสื้อกลางคืนตัวเล็กๆน่าเกลียด ที่นี่ไม่มีผีเสื้อเลย ฮะ หนอนผีเสื้อ รู้แล้วฉันจะเอาเธอไปแทนฉันจะเลี้ยงดูให้โตเป็นผีเสื้อด้วยตัวเองแล้วให้เป็นของขวัญ <laughs> ติ๊กกี้นายฉลาดจริงๆลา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  ฉันจะดูแลเธอและดอกไม้ของบาบู
เร็ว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 
ทางนี้ทางนี้
วิ่งรับนะ ติ๊กกี้มาเล่นด้วยกันสิ
มาเร็ว
ขอโทษนะไปคราวหน้าละกัน
อ้าว
ฮะ ทำไมดอกไม้ทำไมเธอยังไม่บานอีก ฮะ รู้แล้วถ้าฉันรดน้ำเพิ่มมันอาจจะบานก็ได้ ฮะ ไม่ต้องห่วงนะฉันจะรดน้ำให้เธอเธอจะได้โตเร็วๆ ได้เวลามื้อเย็นแล้วเจ้าตัวน้อยฮะเป็นดักแด้ อีกไม่ช้าก็จะเป็นผีเสื้อแล้วเธอนอนอยู่นี่นะแต่ฉันจะกลับมา ฮะ อะไรเนี่ย วัชพืชพวกนี้มาจากไหนอะ ว้าว โอ้เธอชักตัวใหญ่ขึ้นแล้วอะ <laughs> ฮะเธอยังไม่บานอีกเหรอทำไงดีต้องทำยังไงอะ ฮะ ฉันจะช่วยเธอเอง อ๋อมันยังดูไม่ใช่ เจ้าดอกไม้บานอีกนิดเถอะนะ <laughs> มันต้องแบบนี้สิสวยจังเลยบาบูจะต้องชอบเธอแน่ว่า เอาละฉันจะไปเตรียมตัววาดรูปแล้วนะ จะวาดอะไรดีเนาะ อ๋อใช่แล้วบาบูจะต้องชอบแน่ๆเลย <laughs> ฉันอยากให้บาบูจนรอไม่ไหวแล้ว ฮะ ฝนตกเนี่ย ฮะกระเป๋าเปียกโชกเลย ภาพวาดล่ะ ภาพวาดก็เปียกเหมือนกัน ทำไงดีล่ะฉันเอาไปให้บาบูไม่ได้แล้ว อย่างน้อยฉันก็มีดอกไม้กับผีเสื้อ ฮะดอกไม้ของฉันมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แย่จังแย่จังนี่ก็ให้เขาไม่ได้ แล้วทีนี้ฉันจะทำยังไงดี ไม่มีภาพวาดแต่ตอนนี้ก็ไม่มีดอกไม้ด้วย ดูสิว่านี่จะเป็นยังไง อย่าบอกนะว่าเธอก็เป็นเหมือนกัน ระวังนะระวัง ว้าวสวยจังเลย <laughs> โล่งออกไปทีดีใจที่เธอไม่เป็นไร กลับมานี่ กลับมานะ เธอกลับมานี่ดีกว่านะ เธอเป็นของขวัญของบาบูนะ
เฮ้ทุกคนดูสิใครกลับมาแล้ว
บาบู
บาบู ไม่เจอกันตั้งนานนะ
ยินดีต้อนรับกลับมานะ
บาบูพวกเราคิดถึงนายมากเลย ฉันก็คิดถึงพวกนายเหมือนกัน
บาบูกลับมาแล้ว ฉันต้องจับเธอให้ได้
เธอจะกลับมาอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งใช่ไหม เจ้าชายติ๊กกี้ไปไหนอะ บาบู บาบูเธอกลับมาฉันก็เลยเตรียมของขวัญให้ว้าวขอบใจนะไวโอเลต
อ๋อฉันก็มี นี่ไงเนี่ยอ๋อขอบใจขอบใจ
ต้อนรับกลับนะ
เยอะแยะจังเลย ขอบใจนะทุกคนเธอชอบ
เจ้าชายติ๊กกี้อ่ะฉันนึกว่าเขาเตรียมของขวัญกองโตเอาไว้ให้ซะแล้วอ่ะ
อ๋อจริงด้วยนะ
ยังไม่เห็นเขาเลยอ่ะ
ผีเสื้อน้อยหยุดก่อนได้ไหมอ้อย ผีเสื้อน้อย
ติ๊กกี้อยู่นี่เองอ่ะเราตามหาแทบแย่เลย
ติ๊กกี้บาบูกลับมาแล้ว
เจ้าชายติ๊กกี้ เจ้าชายติ๊กกี้ผมกลับมาแล้ว
บาบู บาบู
เจ้าชายติ๊กกี้เป็นอะไรไป โอ้ อย่าร้องนะผมกลับมาแล้วนึกว่าเจ้าชายจะดีใจ
บาบู จะเตรียมของขวัญไว้ให้นายแล้ว แต่มันพังหมดเลย ฉันวาดรูปก็โดนน้ำฝนจนเละดอกไม้ก็ตายอีกแถมผีเสื้อก็บินหนีไปแล้ว บาบูขอโทษนะ จะไม่นายผิดหวัง
ไม่นะไม่นะไม่จริงผมรู้เจ้าชายพยายามแล้วผมดีใจมากที่ได้เจอเจ้าชาย เจ้าชายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดเลย
บาบู นายก็เป็นเพื่อนรักของฉันเหมือนกัน ฉันก็คิดถึงนายมากที่สุดเลยเราจะไปเที่ยวด้วยกันนะบาบู
เจ้าชายติ๊กกี้
ดีใจกับพวกนายด้วยนะ
บาบูยินดีต้อนรับกลับมานะฉันกอดนายได้ไหม
โอ้ยดีที่สุดเลยเจ้าชายติ๊กกี้
บาบู
บาบู
ด้วยอ่ะอย่าลืมฉัน
นี่เป็นของขวัญที่ดีที่สุดเลย
หวัดดีเพื่อนๆผมคิดว่าการมีเพื่อนที่ดีคือของขวัญที่ดีที่สุดเลยการมีเพื่อนที่ดีทำให้เธอมีความสุขงั้นไปหาเพื่อนกันเถอะบ๊ายบาย ตอนสะอึก
วันใหม่เริ่มต้นที่โรงเรียนอนุบาลต้นสนมาดูว่ามีอะไรให้เด็กๆนักเรียนของเราบ้างนะ
อรุณสวัสดิ์
ครับ
อรุณสวัสดิ์จ้าเด็กๆวันนี้เป็นวันพิเศษรู้ไหมจ้าว่าทำไม
วันนี้วันอะไร
อ๋อรู้แล้ววันนี้เป็นวันเปิดบ้านของโรงเรียนเราพ่อกับแม่ของทุกคนจะมาเยี่ยม
แล้วเราจะต้องจัดการแสดงด้วย
บายกับแบมเบิลพูดถูกจ้ะแต่ก่อนที่คุณพ่อคุณแม่จะมาถึงครูคิดว่าการทำความสะอาดก็เป็นความคิดที่ดีนะเด็กๆคิดว่าดีไหมจ๊ะ
ดีครับ
อ๋อผีเสื้อนี่
เฮ้ยนี่แบมเบิล
เรียบร้อย เจ้าชายติ๊กกี้ผมเก็บกิ่งไม้กับใบไม้หมดแล้วนะ
ฮะเร็วจังเลย ฉันจะทำให้ทรายเรียบเองเฮ้ย
โอ้โหว้าว
ดูเหมือนเราจะเสร็จแล้ว
ทำความสะอาดทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว
ได้ กินแอปเปิ้ลสิ
<laughs> ขอบใจนะแบมเบิล
บายแบมเบิลมาเร็วเข้าเราจะเริ่มซ้อมกันแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ไบรท์รีบกินเร็วๆเข้า
บายแบมเบิลทางนี้พวกเรากำลังรออยู่
มาแล้วมาแล้ว
คอยด้วย อย่าเพิ่งเริ่มนะ มาแล้วมาแล้ว
ทุกคนพร้อมนะ เตรียมตัว เงียบเฮ้ย เมื่อกี้ใครทำอ่ะ นายหรือเปล่า
เจ้าชายจิกกี้ไม่ใช่ผม
ไม่ใช่ฉันเนาะ ที่แท้ก็ไบรท์นี่เอง
บาย
อย่าห่วงอย่าห่วงไม่ใช่ปัญหาหรอก
อ๋อ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถ้าเกิดนายสะอึกระหว่างการแสดงแล้วก็จะทำยังไงอ่ะลองกลั้นดูสิ
รู้ไหมฉันเคยได้ยินมาว่าถ้าเธอดื่มน้ำเยอะๆจะทำให้หยุดสะอึก
อ๋อจริงเหรอฉันจะไปเอาน้ำมาให้ น้ำมาแล้ว รีบดื่มเข้า
บายสู้สู้บายสู้สู้
นี่ไบรท์นายควรดื่มให้หมดนะถ้าเกิดสะอึกอีกตอนเริ่มแสดงล่ะ
บายสู้สู้บายสู้สู้
บายสู้สู้
ทำได้แล้วสำเร็จแล้วไบรท์รู้สึกยังไงบ้างอะ
ใช่ไหม
จะต้องเข้าห้องน้ำเดี๋ยวกลับมานะ
รู้แล้วเราต้องหาวิธีอื่นนะ
ทุกคนไปไหนกันหมดอ่ะ
แฮ่
พวกนายทำอะไรอ่ะ
รู้สึกยังไงบ้างอ่ะพอนายตกใจมันน่าจะรักษาอาการสะอึกได้
จริงด้วยคิดว่า หายไปแล้ว
ไบรท์บางทีน่าจะลองกลั้นหายใจดูเมื่อนายไม่หายใจนายก็จะไม่สามารถสะอึกนะ แบบนี้ไง
ได้ฉันจะ ลอง
เอาเลย
เอาเลย ว้ายฉันหายใจไม่ออกอ่ะ ไบรท์สู้สู้
สู้สู้
บาย
อ่า
ฉันว่านั่นก็คงไม่ได้ผลเหมือนกัน
บางทีที่นายสะอึกคงเพราะนายมีลมในท้องมากเกินไปไบรท์นายจะต้องยืนด้วยมือวิธีทำคือนายต้องเอาหัวลงแล้วก็ลมทั้งหมดจะได้ออกมา
ลายจ๊ะเธอจะต้องอ้าปากด้วยแบบนั้นลมในท้องทั้งหมดจะได้ออกมา
ไม่ได้หรอก เราลองมาหมดแล้วไม่ได้ผลเลยไม่ได้ผล
พ่อกับแม่มาแล้ว การซ้อมเป็นไงบ้าง
เรายังไม่ได้เริ่มซ้อมเลยบายสะอึกซะก่อนนะ
ฮะสะอึกเหรอ เฮ้ยฉันรู้วิธีกำจัดการสะอึกด้วย
ล่ะ บอกฉันหน่อยสิ
ครั้งหนึ่งฉันเคยสะอึกอย่างหนักไม่ยอมหยุดเลย และทันทีที่ฉันจามฉันก็ไม่สะอึกอีกเลย
จริงเหรอฉันว่ามันคุ้มที่จะลองนะ อะชูอะชู อะชู
อ้าว
โอ้ย
นายแกล้งทำเป็นจามไม่ได้นายต้องจามจริง
ๆก็อยากแต่ฉันไม่รู้สึกอยากจามนี่
เอ๊ะ รู้แล้วให้ฉันช่วยแล้วกันนะ
ฮะ
นี่
โอ้ย เป็นไงบ้าง
ฮะ ฉันคิดว่ามันหายไปแล้วนะ
งั้นเรากลับไปซ้อมกันเถอะ
ดี
หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากพวกเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขหมดเรื่องทุกข์ใดๆทั้งสิ้น
จงปรบมือพลัน
เฮ้ยแล้วกันสิบายทำไมเป็นอีกแล้วอ่ะ
เฮ้ย แล้วทีนี้จะทำยังไงอ่ะอีกเดี๋ยวก็จะเริ่มแสดงแล้วด้วยอ่ะ
บลายใจเย็นๆนะบางทีอาการสะอึกของนายอาจจะหายไปเองก็ได้ไม่ช้านายก็จะหายดีนั่นแหละ
ใช่ไม่ต้องห่วงนะบลายเธอจะไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะ
คิดว่านะ
อุ๊ย
จะทำยังไงได้อ่ะ
2 3 4
พวกนายร้องเพลงกันเองเถอะฉันคงทำไม่ได้หรอก ฉันจะยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็คอยเชียร์พวกนายนะ
1 2 3 4ฮะ1 2 3 4ฮะบรายนี่ <laughs> บรายบรายบรายฉันคิดอะไรออกแล้ว อาการสะอึกมันออกมาเป็นจังหวะ และช่วงเวลาระหว่างสะอึกก็เหมือนเดิม <laughs> นี่ไม่ต้องห่วงฉันมีแผนแล้วอย่างนี้
เข้าท่าดีนี่งั้นเรามาเริ่มซ้อมกันเถอะ
ตกลง
สวัสดีครับทุกๆคนพวกเราขอต้อนรับคุณพ่อคุณแม่ และขณะนี้โรงเรียนอนุบาลต้นสนขอเสนอเพลงหากว่าเรากำลังสบายครับ พร้อมนะ ร้อง
หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขปลดเปลื้องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขปลดเปลื้องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจงปรบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขปลดเปลื้องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงปรบมือพลัน หากพวกเรากำลังมีสุขปลดเปลื้องทุกข์ใดๆทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเล่าจงปรบมือพลัน
ขอบคุณครับ
เยี่ยม
ว้าวแสดงได้ดีจริงๆ
เยี่ยม
เราทำได้
เยี่ยมจริง
ๆเด็กๆพวกเธอเก่งมากจ้ะพวกเธอแสดงร่วมกันได้วิเศษมากเลย
ต้องขอบคุณการสะอึกของไบรท์ครับครู
อ๋อ นี่ไบรท์เธอสะอึกเหรอจ๊ะ
ใช่ครับ
ฮะไบรท์
ฮะ
ฉันคิดว่านายหายสะอึกแล้ว
จริงด้วยอ่ะฉันไม่สะอึกแล้วเยี่ยมเยี่ยมไปเลย <laughs> ครูโอลิเวียครับเราสะอึกได้ยังไงเหรอครับ
<laughs> เด็กๆจ๊ะปกติแล้วเรามักจะมีอาการสะอึกเมื่อเราทานเร็วเกินไปหรือว่าทานมากเกินไปเราทุกคนสะอึกกันได้จ้ะแต่ถ้าเธอเกิดสะอึกก็ไม่ต้องกังวลนะแค่ดื่มน้ำและพักผ่อนก็พอแล้วนี่แล้วอีกอย่างนะเมื่อเธอมีอาการสะอึกให้ระวังเรื่องการออกกำลังกายอย่างหนักด้วยจ้ะ
ครับผมจะจำเอาไว้
ครับ ได้เวลากลับบ้านกับคุณพ่อคุณแม่แล้วนะจ๊ะ
หวัดดีเพื่อนเพื่อน เพื่อนๆเคยสะอึกกันไหม แล้วเพื่อนๆหาวิธีกำจัดมันยังไง คราวหน้าถ้าเป็นแล้วก็บอกคุณพ่อคุณแม่นะครับเจอกันคราวหน้านะบ๊ายบาย